สวัสดีครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเงื่อนไขนะครับในการใช้จ่ายในคนละครึ่งนะครับผมโครงการคนละครึ่งมีข้อห้ามซื้อนะครับสินค้าอยู่สี่ประเภทนะครับรู้หรือยังนะครับอันนี้ถ้าใครยังไม่รู้ชมวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ลองไปดูนะครับว่าเราต้องการสินค้าสี่ประเภทนี้หรือเปล่านะครับในการใช้คนละครึ่งนะครับผมแต่ถ้าไม่ต้องการในสี่ข้อนี้คุณผู้ชมสามารถช็อปจ่ายได้เต็มที่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสี่ประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งนะครับลอตเตอรี่นะครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับอันนี้ไม่สามารถซื้อได้นะครับถ้าใครคิดว่าจะไปซื้ออันนี้ไม่ได้นะครับสองนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วไม่ได้แน่นอนนะครับผมว่าทุกท่านคงทราบเรื่องนี้อยู่นะครับข้อสามนะครับก็คือยาสูบอ่ายาสูบอันนี้ก็แน่นอนนะครับเขาไม่ให้ซื้อแน่นอนนะครับทุกโครงการเขามีอย่างนี้ตลอดนะครับอ่าข้อสุดท้ายครับประเภทสุดท้ายที่ห้ามซื้อก็คือการบริการอืมเห็นไหมครับเขาบอกการบริการมาแบบนี้มันฟ้างถูกไหมมันกว้างมากนะครับเอางี้นะครับผมสรุปง่ายๆเลยนะครับการบริการอะไรที่เป็นการบริการเป็นร้านบริการนะครับไม่ใช่ร้านของชำชำร่วยหรือร้านอุปโภคบริโภคนะครับไม่ใช่นะครับเป็นบริการเช่นซอยผมสระผมตัดผมอะไรแบบนี้ร้านสปาร้านนวดอะไรแบบนี้อันนี้คือการบริการหมดเลยนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับอ่าอันนี้ย้ำนะครับไม่ได้อันนี้คือการบริการเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดว่าอันไหนคือการบริการแต่ไม่ใช่เป็นร้านอาอาหารตามสั่งแบบนี้ไม่ไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเป็นร้านขายข้าวอันนั้นน่าจะได้อยู่แต่การบริการมันเหมือนเหมือนรับบริการเข้ามาแล้วเหมือนเราเป็นผู้รับบริการนะครับแล้วเจ้าของเขาเป็นคนบริการเราอันนั้นไม่ได้นะครับนะครับโอเคนะครับโอเคสี่ข้อนะครับข้อห้ามนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในสี่ประเภทสินค้านี้ก็สามารถใช้ได้เต็มที่นะครับสำหรับต่อวันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับลองไปใช้ดูนะครับผมก็หวังว่าเนื้อหาที่ผมทำมานี้นะครับมีประโยชน์คุณผู้ชมนะครับถ้าชอบยังไงเห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคนคนละครึ่งนะครับมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมหรือทางด้าน ไอ ที ต่างๆนะครับผมจะมาบอกให้นะครับผมโอเคส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ